โค้ชซิโก้ไลฟ์สดทั้งน้ำตา เผยสาเหตุน้องดอมเสียชีวิต ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัว จากกรณีข่าวสุดโด่งดังทั่วโลกในปี 2561 ในปฏิบัติการช่วยชีวิตนักเตะ 13 คน และโค้ชออกมาจากถ้ำหลวง หรือที่รู้จักกันในชื่อ 13 หมูป่าติดถ้ำหลวงที่จังหวัดเชียงรายนั้น กระทั่งต่อมาได้มีรายงานข่าวเศร้าเกิดขึ้นเมื่อเพจ PR Thailand โพสต์ข้อความ น้องดอม 13 หมูป่าเสียชีวิตแล้ว ระบุว่า ขอแสดงความเสียใจครอบครัวของแม่น้อย ที่ได้สูญเสียน้องดอม 13 หมูป่า ขอดวงวิญญาณน้องดอมสู่สุคติภพภูมิที่ดี ล่าสุดโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมือง ได้ไลฟ์สดผ่านทางเพจมูลนิธิชี้แจงสาเหตุการเสียชีวิตของน้องดอมเอาไว้ดังนี้ ก่อนอื่นต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของน้องดอม น้องเพิ่งเดินทางไปเป็นนักเรียนทุนที่อังกฤษ ศึกษาต่อชั้นมัธยม โดยเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาซึ่งเป็นวันหยุดได้รับแจ้งจากทางโรงเรียนว่าน้องดอมนั้นหมดสติในห้อง ซึ่งวันอาทิตย์นั้นเป็นวันหยุดของนักเรียนทุกคนอยู่แล้ว ครูประจำหอเข้าไปพบว่าหมดสติในห้อง ครูจึงได้แจ้งโรงพยาบาลที่ใกล้นำส่งโรงพยาบาลทันที ทางโรงพยาบาลได้ดูแลตลอดเวลา 2-3 วันที่ผ่านมา และวันที่ 14 กุมภาพันธ์ โรงพยาบาลได้แจ้ง การหายใจของน้องดอมอ่อนลงและไม่ตอบสนอง ช่วงเวลารวดเร็วน้องดอมไปเร็วมาก ทางสถานทูตก็ได้ประสานติดต่อกับครอบครัวน้องอยู่ตลอดเลย
ต้อง สวัสดีพี่ๆสื่อมวลชนนะครับที่ พยายามติดต่อพี่ซิโก้ตลอดทั้งวันวันนี้นะครับพอดีเพิ่งเดินทาง กลับมาจาก นำดินแล้วก็มาต่อเครื่องที่ฮานอยตั้งแต่เช้าเลยนะเมื่อวานเพิ่งแข่ง ฟุตบอลที่ลีกที่นำดินแล้วก็ เพิ่งเดินทางมาถึงยาลาย เมื่อกี้ตัวเองนะฮะยังไม่ได้เปลี่ยนชุดเลย ก็ ก่อนอื่นต้องในนามมูลที่ซิโก้นะครับต้องขอแสดงความเสียใจกับ ครอบครัวของน้องดอมด้วยนะครับดวงเพชรพรหมเทพ ซึ่งเป็นนักเรียนทุนของมูลนิธิ น้องดอมเองก็ เพิ่งเดินทางไปศึกษา ต่อในระดับมัธยมนะครับ ที่ Brookhouse College Football Academy เรียนภาษาอังกฤษและเรียนฟุตบอลด้วย นะครับแล้วก็ จริงน้องดอมเนี่ยนะครับเคยไป เรียนทุนช่วงซัมเมอร์เมื่อปี 2019 ครั้งหนึ่งแล้ว พอดีได้มีโอกาสได้ไป แข่งขันกับเยาวชนของนอตติงแฮมฟอเรสต์ นะครับแล้วก็ทางโค้ชที่บรูคเฮาส์เนี่ยเห็นแวว ก็พยายามติดตามน้องดอมตลอดจนมีโอกาสได้มอบทุนให้เมื่อเดือนกันยาที่ผ่านมานะครับ น้องดอมมีความใฝ่ฝัน อยากจะเป็นนักบอลอาชีพแล้วก็ อยากจะเป็นนักบอลทีมชาติ มูลที่ซิโก้เองก็ได้เห็นความตั้งใจของน้องเราก็เลยสนับสนุน ที่จะให้น้องดอมเนี่ยเรียนที่บรูคเฮาส์เนี่ย3 ปีจนจบมัธยม ถ้าน้องดอมอยากจะติดต่อในมหาลัยทางมูลที่เองก็ยินดี แต่ เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาซึ่งเป็นวันหยุดนะครับ ได้รับแจ้ง จากทางโรงเรียนว่าน้องดอมหมดสติ ในห้อง นะครับซึ่งวันอาทิตย์เนี่ยเป็นวัน หยุด ของนักเรียนทุกคนอยู่แล้ว แล้วก็ คุณครู ประจำหอเนี่ยก็ เข้าไปพบ นะครับหมดสติอยู่ในห้องทางคุณครูเองก็เลยแจ้งโรงพยาบาลที่ใกล้ ก็คือโรงพยาบาล เกตเตอริง นะครับนำส่งโรงพยาบาลทันที นะครับ ซึ่งตอนนั้นเองเนี่ย นะเราก็ยัง พี่โกเองยังไม่ได้ทราบข่าวนะเพราะว่ายังเก็บทีมอยู่ที่ดับลิน นะครับ แล้วก็ทางโรงพยาบาลเองก็ได้ดูแล ตลอดเวลา 2-3 วันที่ผ่านมานะครับ เมื่อวานน่าจะเป็นเมื่อวานนะครับ ทางโรงพยาบาลได้แจ้งว่าการหายใจ นะของน้องดอม ค่อนข้าง อ่อนลงแล้วก็ เขาเรียก ไม่ตอบสนองนะครับไม่ตอบสนอง แล้วก็ non response นะครับซึ่งในตรงนี้ พี่โก้เองรู้สึกว่าน้องไปเร็วมากเราก็เลย ทางโรงพยาบาลเองก็ได้แจ้งทางสถานทูตนะครับ ซึ่งสถานทูตเองก็ โอ้ ได้ประสานทาง คุณพ่อคุณแม่นะครับ ตลอดเวลา
ทางช่องกิจกรรมทำกินต้องขอแสดงความอาลัยต่อการจากไปของน้องดอมมาณที่นี้ด้วย ทิ้งท้ายกันเหมือนเช่นเคย ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องกิจกรรมทำกิน แล้วอย่าลืมกดกระ